สวัสดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้ เรามาต่อนกเขาใหญ่ เป็น สวนยาง แล้วก็ฝั่งนู้นต้นปาล์มนะครับ มีกันอยู่ฝั่งนู้น มาลองดูครับว่า จะลงไหม เราตั้งตรงนี้นะครับ วันนี้เอานก กระโจมมาผูกขานะครับ ลองดูว่าจะคันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ รอลุ้นกันนะครับ เรียบร้อยครับ เสียงเล็ก เสียงดีอยู่ครับ ติดนิ้วอยู่ครับ